โดน ตอบสองคันเลยนะ อืม กดอีกแล้วครับนี่คันนี้ก็กิน อยู่สองคันเลย ใส่หน่อไม้ดองลงไปเลย นี่ ไม้ดองนี่ก็เอาไปคั้นน้ำก่อน ให้มันไม่เปรี้ยวมากครับ
เหยื่อตัวนี้เด็ด ดู เต็มฝ่ามือ อย่างใหญ่อะ
มานะหาทุกอย่างที่กิน มานะกินทุกอย่างที่หา
นี่
เพราะผมคือมานะจัง
โคตรใหญ่อะ
หากินง่ายๆแบบวิถีชาวบ้าน
ผมนึกว่าปลากด สุดยอดเลย
ปิดท้ายด้วยนะครับขาดไม่ได้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมานะจังครับวันนี้มาตกปลาตอนคืนครับหาตกปลากดน้ำกำลังขึ้นคุ้นๆนะ เนี่ยหมายที่เดิมครับปากคลอง ศาลเจ้าปากคลองครับเดี๋ยวไปรุ่นกันหาปลากดทำข้าวครับ เนี่ยปลาใช่ไหม อยู่ กด อืม เออเหมือนมันไหลออก ไม่บอกน้ำมันลงอยู่ ตอนนี้มีปลา ปลาเฉยเลย กด อืม อือหืออยู่ น่าจะเป็นปลากด กด กดเข้าอย่างเงี้ย ใช้ดีเลย อือหือ ตึกตึกตึกแรงนะ อยู่ แน่นเลยตัวเนี้ย อุ้ย ใสสวย อืม ต่อเขาแรงเลย ไม่อยู่ ไอ้กดอะไรเงี้ย ต่อแล้ว อืม อยู่ ปลากดนี่ปลากดขาว เอา อยู่ แน่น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  ปลากดอีกแล้วครับ นี่ อืม อยู่ น่าจะเป็นปลากดอีกแล้วครับ กดอีกแล้ว ปลากิน ปลากิน อยู่ นี่ปลากดอีกแล้ว ติดแล้วเนี่ยอยู่ เอ้า <laughs> ปลากิน ปลากิน อยู่ ปลากดอีกแล้ว อืม ไม่อยู่ เหมือนจะอยู่ไม่อยู่ โดน ต่อสองคันเลยนะ อืม กดอีกแล้วครับนี่คันนี้ก็กิน อยู่สองคันเลย อืมตัวสวย กดเดิร์ดไปเลย นี่อันนี้อยู่ เอาโน้นก็กิน เอาเอา ปลากดอีกแล้วครับ อืออยู่อีกแล้ว สองคันเลย นี่หนึ่งตัว อยู่ นี่ปลากดอีกหนึ่งตัวครับ กินเลยครับว่าไม่ติด ครับมาดูผลงานวันนี้ครับนี่ปลากดได้อยู่ ไหม ได้กับข้าวนะครับ นี่มีปลาคุดสองตัวไม่ได้ถ่ายปลาคุด ครับเดี๋ยวไปดูที่บ้านครับว่าผมจะเอาปลากดไปทำเมนูอะไรครับไปครับ ครับมาวันนี้มาทำเมนูแกงปลากดครับปลากดทะเล นี่ตั้งน้ำแล้วใส่เครื่องลงมาเลยครับ มีพริกสด ตะไคร้หอมแดงครับตำ นี่ ล้างครกหน่อยครับน้ำล้างครก ใส่ลงไป เดี๋ยวรอน้ำเดือดครับแล้วเอาปลาใส่ ครับน้ำเริ่มเดือดแล้วครับใส่ปลาไปเลยครับ นี่กดตัวใหญ่ดูนี่ นี่ตัดครึ่งเลย <coughs> โอ้ย <coughs> ฉุนพริกแกง นี่ อันนี้ตัวไม่ใหญ่ใส่ทั้งตัว แกงปลากดใส่หน่อไม้ดองครับ ใส่เข้าไป ไปตกก็พอได้กับข้าวมากินครับ จังหวะดีก็ได้เยอะหน่อย นะครับเดี๋ยวรอน้ำเดือดครับ ครับนี่ปลาสุกแล้วน้ำเดือดแล้วครับ ใส่หน่อไม้ดองลงไปเลย นี่ ไม้ดองนี่ก็เอาไปคั้นน้ำก่อน ให้มันไม่เปรี้ยวมากครับ มาปรุงรสชาติเลยครับ นี่ครับ ใส่น้ำปลาร้าลงไป ปรุงง่ายๆ น้ำปลา นิดหน่อย ผงนัวหน่อยนึงครับ ครับเดี๋ยวรอน้ำเดือดอีกทีครับแล้วก็ใส่ ใบแมงลักกับต้นหอมครับ ครับนี่ ทุกอย่างสุกเดือดเรียบร้อยน้ำแกงเดือดแล้ว ใส่ผักลงไปครับนี่ต้นหอมกับใบแมงลัก ใส่ไปเยอะๆยิ่งหอม ผักนี่สุกง่ายใส่ทีหลังสุด หอมเลยครับใส่ลงไป นี่ น่ากินไหม นะครับเสร็จแล้วครับเรียบร้อยเดี๋ยวตักไปกินข้าวกันครับ เอฟ ซี มาครับ เอฟ ซี กินข้าวนะครับนี่แกงปลากดหน่อไม้ดองปลากดทะเล ดู นี่ชิ้นใหญ่ๆมีตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ชิมน้ำก่อนนะครับ อืม อร่อยเฉย นี่ไม้ดอง ดูเนื้อปลา ถึงเด้งเลย เนื้อปลาขาวจั๊วะ นี่ ขวัญขึ้นเลย อร่อยเฉย ตัวใหญ่ก็เนื้อเยอะนะ อืม อืม หอม ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป หาทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่หาครับ ขอบคุณครับ